สวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆที่น่ารักค่ะนิทานกฎแห่งกรรมกลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยค่ะน้องๆค่ะกฎแห่งกรรมนะคะก็คือเวรกรรมที่ผู้ได้ทําไว้แล้วก็ผู้ที่ได้ก่อไว้ตัวเขาเองนะคะก็จะทราบดีนะคะว่าผลกรรมนั้นจะต้องตอบสนองคืนกลับมาหาเขาอย่างแน่นอน เมื่อเขาประสบกับผลกรรมด้วยตัวของเขาเองนั่นถึงจะเป็นสิ่งที่การันตีได้ดีทีเดียวนะคะและเฉพาะผู้คนนะคะที่เขาได้เคยก่อกรรมทำเขคนเอาไว้เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะเกิดเรื่องราวที่ร้ายๆขึ้นกับตัวเขาเองแล้วก็เรื่องพวกนี้นะคะก็มีหลายคนอาจจะไม่เชื่อ หรือว่าอาจจะดูว่าเป็นสิ่งที่งมงายนะคะบางคนอาจจะคิดว่าผลกรรมนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ล้วนแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะหลายเรื่องราวที่เราได้รับฟังกันไปทุกๆวันนะคะก็พอจะเป็นที่ยืนยันได้นะคะว่าผลกรรมนั้นจะต้องตอบสนองคืนกลับมาหาเราอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่งคาระผลกรรมนะคะก็อาจจะมีทั้งกรรมชั่วแล้วก็กรรมดีส่วนผู้ที่ทำกรรมชั่วเอาไว้นะคะผลตอบแทนก็น่ากลัวส่วนคนที่ทำในกรรมดีผลตอบแทนกลับคืนมาหาเขาก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจทีเดียวนะคะกับบุญกุศลที่เขาเหล่านั้นได้สร้างเอาไว้ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆอีกเรื่องราหนึ่งนะคะซึ่งได้ถ่ายทอดเอาไว้นะคะจากพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งนะคะที่ท่านได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้นะคะให้เราได้รับฟังกันเพราะว่าเรื่องนั้นนะคะท่านยืนยันว่าท่านประสบมากับตัวของท่านเองเลยทีเดียวคะ่ะ ลผลแห่งกรรมดีที่พระภิกษุสงฆ์รูปนี้นะคะท่านได้เล่าให้เราฟังนั้นก็คือผลแห่งมหาสังฆทานที่มีผู้ได้ทำเอาไว้ไปฟังเรื่องราวของท่านกันนะคะเมื่อประมาณ60กว่าปีมาแล้วอาตมา ยังเป็นพระภิกษุหนุ่มแล้วก็ได้ออกทุดงเป็นครั้งแรกพระอุปชาก็ได้บอกว่าการออกทุดงก็คือการฝึกกายฝึกจิตให้มีความกล้าแล้วก็เชื่อในบุญในกรรมเชื่อในพระพุทธคุณสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งปวงไปได้และแม้หากว่าพลาดพลัง้ง ถึงกับต้องมรณาภาพในระหว่างทุดงก็พึงหวังได้ว่าจะไม่ไปในอบายภูมิเป็นแน่แท้แต่ทุดงคขวัตสิข้อก็จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่าละเมิดตอนนั้นพระทุดงหน้าใหม่ก็มักจะใช้เส้นทาง ไปในดงพระสีมหาโพที่จังหวัดปราจีนบุรีนั่นก็เป็นเพราะว่าสถานที่นั้นเป็นป่าที่ไม่ทึบมากนักพอที่จะหาทางออกแล้วก็หาทางบินทบาทได้ไม่ยากนักตอนที่อาตมาทุดงเดี่ยวไปนั้นอาตมาก็ได้เกิดหลงไปในทางป่าทึบวนไปเวียนมาอยู่ถึงห้าวันเต็ม พอถึงเช้าวันที่หอัตมาจึงได้เดินโซซัสโซเซเข้าไปพบกระท่อมกลางป่าอยู่หลังหนึ่งจากนั้นก็จึงแวะเข้าไปขอน้ำดื่มก็ได้มีโยมผู้หญิงเจ้าของบ้านมีชื่อว่านางพวงนางพวงเป็นภรยาของนายแดนที่เป็นพลานล่าสัตว์ป่า แล้วก็หาของป่าไปขายให้กับร้านเจ้ากรมเป๋ววัดสามปลื้มในกรุงเทพตอนนั้นออกไปดักสัตว์จะกลับมาก็ตอนเพลโยมพวงเห็นลักษณะของอาตมาแล้วก็รู้ว่าไม่ได้ฉันพัฒหารมาหลายวันแล้วเพราะาอาตมาได้เดินเซไปเซมา ลมออกหูกระเพาะอาหารเกรงตาลายกะว่าพอได้ฉันน้ำแล้วก็จะกรอกใส่กระติกน้ำให้เต็มแล้วก็พร้อมที่จะทุดงต่อไปเสียงของโยมพวงก็ได้กล่าวนิมนต์ด้วยจิตศรัทธาดังขึ้นมาว่าท่านเจ้าคะโยมดูลักษณะแล้วท่านไม่ได้ฉันพัตาหารมาหลายวัน นิมนต์รับพระทหารตามมีตามเกิดด้วยเถิดเจ้าค่ะอัตมาจะไม่ทำความเดือดร้อนให้กับโยมกับสามีหรือไงการให้ทานแก่ผู้ใดสมเด็จพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าการให้ทานที่สมบูรณ์ก็คือการให้ทานแล้วไม่เป็นการเดือดร้อนทั้งแก่ตนเองและครอบครัว นั่นจึงถือว่าเป็นทานอันบริสุทธิ์ทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับอัตมาได้กล่าวกับโยมพวงไปเช่นนั้นไม่เดือดร้อนเจ้าค่ะเพราะการให้ทานแก่ผู้ที่ต้องการทานนั้นอย่างแท้จริงเป็นมหาสังฆทานหากท่านไม่รับพัตาหารมื้อนี้คงไปไม่ถึงจุดหมายแน่ อาตมายังจำได้ถึงทุกวันนี้ข้าวสวยที่มีสีมอมอหนึ่งชามต้มยำหัวปลาช่อนแห้งหนึ่งถ้วยเนื้อเค็มซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสัตว์ป่าหรือไม่สิ่งนั้นได้ทำให้อัตมามีเรี่ยวแรงที่จะเดินทางต่อไปและก่อนที่จะออกเดินทางอัตมาได้กล่าวกับโยมพวงว่า แม้อัตมาจะบวชได้เพียงสามพรรษาเท่านั้นแต่ก็ได้เพียรพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดเวลาด้วยอำนาจแห่งศีลที่ได้ภาคเพียรรักษาให้บริสุทธิ์ด้วยอำนาจแห่งทานบารมีที่โยมพวงได้ถวายด้วยจิตอันเป็นกุศลขอทานอันเป็นการต่อชีวิตของอัตมา ให้ไปถึงพระสีมหาโพธิ์ในครั้งนี้จงสำเร็จแก่โยมในสิ่งอันเป็นที่พึงปรารถนาทุกประการระหว่างที่อาตมาเดินออกจากกระท่อมของโยมพวง <c oughs> ก็ได้สวนกับโยมผู้ชายที่มีปืนแก๊ปคล้องไว้ที่ไหล่ซ้ายย่ามใบใหญ่คล้องไว้ที่บ่าขวา ถ้าทางรีบร้อนคาดว่าคงเป็นสามีของยมพวงเป็นแน่นึกเป็นห่วงยมพวงที่เมื่อสามีกลับไปบ้านพบว่าอาหารที่เตรียมไว้ให้กินได้ถวายพระทุดงไปแล้วคงจะเอะอะเอตโรกับโยมพวงหรือหากเป็นคนอารมณ์ร้อนก็คงจะลงไม้ลงมือกับโยมพวงเป็นแน่อัตมาคิดว่า พรานที่ดักสัตว์ล่าสัตว์เป็นอาหารมาเป็นสินค้าก็คงจะมีจิตใจโหดเหี้ยมเอาแต่ได้ไม่เห็นแก่บุญทานนี่อาตมาได้สร้างกรรมให้โยมพวงเสียแล้วหรือนี่คิดมาถึงตอนนี้ก็ใจคอไม่ดีนักนึกแต่ว่าอาหารที่เราฉันมื้อนี้เปรียบเหมือนกินก้อนฐานแดงๆเข้าไป ดังที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงตรัสไว้ขณะที่อัตมากำลังคิดวิตกทันใดก็มีร่างของชายผู้เป็นพรานที่เดินสวนทางกับอัตมาในตอนที่เดินออกจากบ้านของโยมพวงได้โผล่ออกมาดักหน้าอัตมาชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวเดินต่อไปเตรียมพร้อมที่จะ,ะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้น พระคุณเจ้ากระผมชื่อแดนเป็นสามีของนางพวงที่เพิ่งถวายพระทหารแก่พระคุณเจ้าไปเมื่อครู่ใหญ่นี้กระผมได้ฟังจากปากแม่พวงแล้วเห็นว่าหากไม่รีบตามพระคุณเจ้าเพื่อจะมานำทางให้พ้นจากดงนี้เพื่อไปยังพระศรีมหาโพธิพระคุณเจ้าอาจจะหลงทางจนอดอาหารมรณภาพเป็นแน่แท้ โยมแดนดูเท่าว่าเป็นคนมีการศึกษาทำไมจึงมาอยู่ในป่าเช่นนี้เล่าอัตมาได้ถามโยมแดนไปเช่นนั้นกระผมเคยรับราชการมาก่อนแต่เบื่อระบบเส้นสายการแข่งแย่งแข่งดีจึงลาออกมาใช้ชีวิตในป่าโดยได้พาแม่พวง ภรยาของผมมาด้วยแม้ว่าเราจะยากจนแต่เราก็มีจิตศรัทธานในทานพระธุดงหรือว่าคนหลงทางมากระผมกับภรรยาก็จะช่วยเหลือเสมอขอพระคุณเจ้าตามกระผมมาเถิดครับนายแดนได้พาอาตมาพ้นจากดงทึบมาจนถึงเส้นทางไปนมัสการพระศรีมหาโพธิ์ เมื่ออาตมาได้นมัสการพระศีมหาโพธิ์สำเร็จดังประสงค์แล้วจึงทุดงกลับวัดแล้วก็เล่าเรื่องให้ท่านพระอุปชาฟังเมื่อท่านได้ฟังแล้วก็บอกว่าอย่างนี้เรียกว่ามหาทานเพราะเธออดอาหารกำลังจะมรณภาพหากไม่ได้รับอาหารแม้ว่าเธอจะเป็นพระบวชใหม่ก็เถิดกุศลน,นี้ แรงนักจากนั้นพระอุปชาก็ได้เล่าเรื่องเมื่อครั้งพุทธการให้อัตมาฟังว่าในครั้งพุทธการยังมีนายกากวะวลิยะกับภรรยานายกากวะวริยะเป็นคนไม่มีการศึกษาจึงต้องรับจ้างเขาทุกอย่าง พื่อที่จะนําเงินมาเลี้ยงครอบครัวแม้ไม่มีลูกก็ยากจนแทบจะอดมื้อกินมือ้อเรื่องทําบุญทําทานแล้วไม่ต้องพูดถึงวันนั้นพอมีเงินเหลืออยู่บ้างภรรยานายก,ะกะากวริยะจึงทําข้าวยาคูคนยากก็คือใช้ปลายข้าวต้มกับผักแล้วก็นมเปรี้ยวเพื่อจะกินให้อิ่มนํำสักมือ้อโดยนายกากวะวริยะ จะกลับมากินอาหารมื้อเที่ยงก็พอดีพระมหากัสปเทระได้ออกจากนิโรธฌานสมาบัติเลงยานดูแล้วว่าผู้ใดที่พอจะมีวาสนาพอที่จะถวายพัตหารมือแรกก็พบภรรยาของนายกากวาริยะเข้าพอดีจึงได้ถือบาทเดินไปที่หน้าบ้าน เมื่อนางเห็นพระมหากัะสปะเทระก็เกิดความเลื่อมใสเจริญศรัทธานในจิตว่าอันข้าวยาคูปเปรี้ยวนี้สำหรับคนจนอย่างเราแม้จะกินได้ยากแต่หากกินแล้วก็ถ่ายเป็นกากเสียเปล่าซื้อถวายให้พระมหากัะสปะเทระที่ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศด,ด้วยศีลท่านฉันแล้ว ก็บำรุงร่างกายให้สามารถได้โปรดสัตว์ให้พลอบายได้อีกมากมายสมควรแล้วที่เราจักถวายแก่พระคุณเจ้าผู้เจริญแม้ว่านายกากวาริยะจะไม่พอใจหรือว่าจะถูกทุบตีก็จะขอถวายเป็นสังฆบูชานายกากวาริยะได้กลับมาถึงบ้านด้วยความหิว ภรยาก็ออกมากราบเท้าแล้วก็เล่าเรื่องการได้ถวายข้าวยากูปเปรี้ยวกับพระมหากัสริหากผู้เป็นสามีจะลงโทษนางก็ขอยอมรับโทษทุกประการนายกากวริยะได้ฟังแล้วก็เกิดความปิติว่าอันเราสองสามีภรยาเป็นคนยากจนแต่ได้มีโอกาสถวายพระทหารแด่พระอรหรันต์ ย่อมเป็นเนื้อดาบุญอันไพศาลแต่น่าเสียดายว่าเรามิได้อนุโมทนาจึงวิ่งลงจากบ้านไปยังเชตวันมหาวิหารในขณะที่สมเด็จพระบรมศาสดาและพระสงฆ์ทั้งปวงกำลังฉันข้าวยากูเปรี้ยวอยู่พอดีนายกากวริยะจึงถวายอภิวาทแล้วเปล่งวาจาข้าแต่สมเด็จพระทศพล และหมู่พระอริยสง์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้านายกากวริยะผู้เป็นสามีแห่งนางผู้ถวายข้าวยาคูเปรี้ยนี้มาข้าพระพุทธเจ้าได้ตามมาเพื่อแจ้งให้ทราบว่าข้าพเจ้าขออนุโมทนากุศลทานนี้ด้วยความเต็มใจ ครั้นนายกากวริยะกลับบ้านไปแล้วพระมหากษัะได้กราบทูลถามสมเด็จพระสมณโคดมถึงอานิสง์ของมหาทานในคราวนี้ก็ได้ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่าสองผัวเมียจักได้เป็นเศรษฐีภายในเวลานับจากนี้อีกไม่เกินเจ็ดวันการก็เป็นจริงทุกประการ แล้วพระอุปชาก็ได้บอกกับอาตมาว่าท่านไปทุดงอีกครั้งหากจำทางได้จงไปดูว่าได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอันใดกับสองผัวเมียผู้นั้นบ้างแล้วก็กลับมาบอกให้ฉันได้รู้ด้วยเวลาได้ผ่านไปสองปี น้องๆอ,อ,อยากทราบไหมคะว่าหลังจากที่พระภิกษุรูปนี้นะคะท่านได้เดินทางกลับไปดูความเปลี่ยนแปลงของผัวเมียคู้นี้เกิดอะไรขึ้นน้องๆต้องอดใจรอฟังสักครู่นะคะช่ว,วงนี้พักแป๊บหนึ่งคะ่ะอื